สนุกเรียนสนุกคิด สนุกปั้น กับศูนย์ศิลปะสามมิติ Clayworks ที่เดียวที่ผสานคอร์สศิลปะสามมิติแสนสนุกเข้ากับหลักสูตรการเรียนรู้อย่างลงตัว Clayworks เน้นการเรียนรู้มิติสัมพันธ์และความคิดสร้างสรรค์ ได้รับการรับรองจาก Institute of Korea Clay Education ฝึกสอนเด็กๆโดย Clay Master ที่ผ่านการอบรมจาก Clayworks Academy สอนแบบกลุ่มย่อใกล้ชิด ไม่กำหนดเวลา Clayworks ให้บุตรหลานของท่านมาปั้นฝันด้วยมือน้อยๆกับเราสิคะ Clayworks สาขาเชียงใหม่ ถนนนิมมานเหมิน อยู่ติดกับธนาคารกสิกรไทย โทร 080-442-2525 หรือ 081-615-2525 รายการสาระดีลานนาในวันนี้จะขอพาท่านไปสัมผัสกับการเป็นอยู่อย่างพอเพียง และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงในแนวเกษตรทฤษฎีใหม่มาใช้ ของอาจารย์ณภดลดวงบาน ซึ่งถือได้ว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านอีกท่านหนึ่งค่ะ
เมื่อยังไม่ยิ่งไม่ใหญ่ กี่บาปกี่บุญคุณใคร เห็นอกเห็นใจบาง คน ไม่มีเวทมนต์คาถา
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ วันนี้มาปลาอ้ายครับเนี่ย
ผมนพดลโรงพยาบาลครับ
จ๋าแต่ก่อนไปครูไปใช่กะ
ครับ
ที่สอนที่ไหนครับ
ผมเป็นครูออกที่โรงเรียนบ้านหนองหานนะเป็นผู้บริหารโรงเรียน
อ๋อ จ้ะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้อันมาเนี่ยอะไรอ่ะหันป้ายหน้าบ้าน
เดี๋ยวนี้เกษียณมาได้ พอเดี๋ยวนี้ทางเทศบาลเมืองแม่โจ้นะร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนตำบลหนองหานเนี่ยนะ
ครับ
พอดีผมทำบ้านผมนี่ในเรื่องของคัดแยกขยะและเกษตรอินทรีย์
ครับ
มันทำได้หลายกิจกรรม
ครับ
กว่าหลังคาอื่นนี่นะฮะ
อ๋อ
เพื่อนก็เลยขอว่าใช้จุดบ้านผมเนี่ยเป็น
เป็นศูนย์เรียนรู้
ศูนย์เรียนรู้ได้เลย
ตอนหน้าผมหันมีป้ายอยู่หน้าบ้านโอ้นี่ศูนย์เรียนรู้อ่ะ
ครับ การจัดการขยะและเกษตรอินทรีย์ในครัวเรือนเนี่ยครับ
เพราะว่า อ๋อเกษตรอินทรีย์นี่เอาเรื่องอันเรื่องเกษตรอินทรีย์ก่อน
คือหนึ่ง
เนาะ
ครับ
ปุ๋ยต่างๆนี่มาจากขยะ
ปุ๋ยต่างๆนี่ผมได้มาจากเศษพืช
เศษพืช
เศษหญ้าอย่างนี้ฮะใบไม้ต่างๆนี่นะเขาไม่ได้เผา
เศษหญ้า ใบไม้ และขยะแล้วครับ
ขยะก็คือประเภทที่ว่าเป็นขยะ
ขยะสด
สดเนี่ยเป็นพวกเศษ
ครับ
พืชผักนี่นะครับเขาก็เอามาทำเป็นน้ำหมักครับ
ครับ อ๋อทำน้ำหมักเนาะ
ทำน้ำหมัก
ครับอัน
ถ้าเศษพืชที่เป็นแห้งใบไม้หญ้านี่เขามาทำเป็นปุ๋ย
ครับ เป็นปุ๋ย
อินทรีย์
ครับ อันเดียวครับปลาผมไปพอที่อันผมหั่นกรงคัดแยกขยะ
นะฮะ
ครับครับ ทีนี้มาถึงนั้นกรงคัดแยกขยะขยะ
ครับ
อันนี้ขยะแต่มีภาษาอังกฤษตัวรีไซเคิลนี่เนาะเอาขึ้นมาใช้ใหม่เนาะ
รีไซเคิล ครับ ครับเอาพี่มาใช้ใหม่
นี่ว่าอัน
คือมันก็เป็นพวกขวดพลาสติก
ขว ดพลาสติกนะครับ
เป็นกระดาษนะฮะแล้วเป็นโลหะ
กระดาษ โลหะ
ทั้งเหล็กทั้งอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ขวดแก้ว
อลูมิเนียมเอาเหล็กกับอลูมิเนียมแยกกันขวดแก้ว
จะยังหมดได้ออกแยกคุณภาพฮะ
ครับ ครับแล้วเศษผักเศษใบไม้เราไปทางไหน
เศษผักใบไม้นี่เขาจะเอาใส่พวกเข่งหรืออย่างไว้ครับ
ครับ
แล้วก็เอามาทำเป็นน้ำหมักชีวภาพอยู่ในถัง
อันนั้นไปดูน้ำหมักดูน้ำหมักป้าผมไปดูกันไป
เป็นเศษเปลือกส้มเป็นอย่างแล้วเราอาจจะใช้
ก็หอมนะ
ครับ
หอม ครับ
เขาก็เอาใจโอ่งที่มันชำรุดแล้วนะครับ
ครับ
เอามาเจาะรูแล้วใส่ก๊อกน้ำ
ครับ
แล้วก็ทำตะแกรงกรองด้านในเห็นหน่อยนะฮะกันเศษ
อ๋อเพื่อจะ กรองเอาน้ำมาอย่างเดียว
น้ำ
แล้วเศษพวกนี้มันจะย่อยสลายไปหมดก่อน
มันก็จะเหลืออยู่เยอะพังครับคือหลังจากที่น้ำมันหมดแล้วนะครับเขาก็เอาเศษหมูเนี่ยครับไปคลุกเคล้ากับปุ๋ยหมักครับ
อ่า ครับ อ๋อไปพูดเป็นฝุ่น
เอาไปทำปุ๋ยหมักทำกรรมได้ฮะ
อ๋อครับ
น้ำหมักวันนี้เขาเอาไปใช้ในเรื่องของเป็นอาหารเสริมของพืชนะครับ
ครับ ผสมน้ำแหมกำ
ผสมน้ำอัตรา1 ต่อ 100ฮะ
แล้วอันหมูต้นอ่อนเนาะใช้ได้ก่อน
ต้นอ่อนนี้ช่วงของเขาปลูกแรกนี่เขาก็ใช้แบบเจือจางอะครับ
อ๋อเจือจางสุดๆเลยเนาะ
เจือจางสุดๆครับครับมันมีปัญหาเรื่องหนอนนะฮะครับเพราะว่า
ครับ มีปัญหานะครับ เดี๋ยวมันก็ตายไปเป็นปุ๋ยเอง
ครับ เพราะว่าเศษอาหารที่เขาได้มานี่เนาะ
ครับ
มันอาจจะมีแมลงวันไปไข่ไปอย่างใส่ลงเนี่ยฮะแต่ละเขามาไปเดี๋ยวดูน้ำมันนะครับ
ครับ
สี
เหมือนเยี่ยว
ฮะ
เหมือนฉี่แล้วเนาะ
ครับ
อ่าอย่างเหล้าแม่โขง
แต่มันมาเหม็นท่านอาจารย์ครับ
เหมือนนั้นเหมือนเหล้าเลยเนาะ
เหมือนน้ำมันเบนซินอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเบนซินเหมือนเหล้าเนาะ
ครับ มันมีกลิ่นเหม็นครับเขาก็สามารถใช้ไป ลดดินปรับปรุงดิน
อันมันมีข่าวว่าอันกินแก้โรคได้มันแก้กันบ่ได้เนาะกินบ่ได้เนาะ
แต่กินนี่กินมาได้ครับอันนี้กินมาได้ครับ เพียงจะใช้กับพืช
ครับ
แล้วก็ใช้กับจัดน้ำเสีย
ครับอันนี้กินบ่ได้นะครับ
ครับอันนี้มักใหม่
อันนี้คือเอากากมัน
อันนี้
เอากากจากที่เขามักแล้ว
คือเขามักจากตัวนี้ได้แล้วนะครับเสร็จแล้วเขาก็เอากากที่เหลือนะมาคลุกเคล้าผสม
ครับ คลุกเคล้ากับเศษใบไม้ใบหญ้ามีหญ้าตัวเนี่ย
ฮะ เขาก็ มีหญ้ามีอย่างตัว
อันนี้ยุบได้เนาะยุบได้เนาะ
ได้มีปัญหาอาจารย์ครับ
อันนี้มีหญ้า
ครับ
หรือใบไม้เนาะ
มีมูลสัตว์
ครับแล้วก็อันมีขี้งัว
มีเศษ
ขี้เป็ดขี้ไก่ได้หมด
ได้หมดครับ
ครับ
เสร็จแล้ว
อันนี้เมินก่อนมักให้เมินก่อน
อันนี้ตัวนี้ใช้ได้แล้วครับเขาเอาไปผสมดินที่จะปลูกพืชปลูกอย่างได้เลยครับ
ครับ แต่เอาไปเปลี่ยนนั้นดินเพาะกล้าบ่ได้
มาได้เขาต้องเอาไปผสมดิน
ต้องผสมดินหนึ่งกรัมนะครับ
อัตราสักดินสองนี่เหตุส่วนเนี่ยฮะ
อ๋อ1 ต่อ 2หรือ1 ต่อ 5ก็ได้เนาะ
ได้ฮะ
ครับ
อันนี้เป็นที่ผมว่าอันนี้คือ ปุ๋ยอินทรีย์จากเศษพืชในครัวเรือน
อ๋อ
อันนี้ครับจากเศษพืชในครัวเรือน
แกงผักแกงไม้ก็มามักได้
ก็คือ แล้วเขาก็พลิกกลับวันละครั้งครับ
ครับ
พลิกกลับวันละครั้ง
ครับ
ใช้เวลาถ้าเป็นใบไม้นี่ก็ใช้เวลาสัก2 เดือนครับ
ครับ
ถ้าเป็นฟางเข้าหรือผักตบนี่ใช้เวลาเดือนเดียวครับ
ครับตะกี้เข้ามาในบ้านอาหารมีถังอยู่ที่หนึ่งเนาะ
อันนั้นเป็นถังหมักจากเศษอาหาร
ครับ เดี๋ยวเขาไปพอถังที่เปิ้ลมักเศษอาหารไว้นะครับ
ครับ
นี่เป็นปุ๋ยอินทรีย์จากเศษอาหารในครัวเรือนเนาะ ครับโอ้เปิ้ลปักธงไว้ตัว นั่น
ของใช้แต่ละอย่างครับเขาจะแนะนำเปิ้ล
นี่
อันนี้วิธีทำถังนะอาจารย์ครับ
ต้องเจาะระบายอากาศตัว
เนี่ยครับเขาก็นี่ตัวอย่างถังเขาครับ
อ๋อ
ครับเขาก็หามุ้งสีฟ้ามาล้อมรอบนี้เพื่อกันแมลงวันจะเข้า
ถ้าใส่ทางในจะตักยากหมูจะปุด
ครับ
โอ้ อันนี้
แล้วก็
ภูมิพยาเลยนะน่ะ
<laughs> อันนี้เป็นถังตัวอย่าง
ครับ
และนี่คือถังมัก
อืม
เศษอาหารในครัวเรือนเขาก็ใช้วิธีที่ว่า อย่างบ้านเรามันครอบครัวเล็กหน่อย
อืม
เขาก็ใช้ถัง สีนะครับเก็บเศษอาหารสักอาทิตย์ครับ
ครับมีอย่างห้องมีอย่างห้อง
อันในนี้ก็มีทั้งข้าวมีพืชผักเศษกระดูก
เข้า มีดิน
ดินบะหมี่ครับอาจารย์นี่ครับ
มามี
ที่ผสมลงไปนี่หนึ่ง มูลสัตว์หนึ่งส่วน
อ่าอ่า
แล้วก็เศษอาหารหนึ่งส่วน
อ่า
แถมอันก็คือ ใบไม้หนึ่งส่วนครับ
อ่าอ่า
เศษพืชเนี่ยครับ
หมู่พอดอ2พอดอ3 จุลินทรีย์ต้องใส่
บะไซครับนี่บะไซ อันนี้มันเป็นของวิศวกรรมแม่โจ้
อ๋อ
ที่เปิ้ลผมไปอบรมมาแล้วผมมาใช้เพื่อลด ขยะที่มันเน่าเหม็นนะครับ
แม่น
บะฮื้อเทศบาลเพื่อต้องไปดำเนินการแล้วครับ
เอออันนี้มันเหม็นเลยนะเนาะ
บะมาเหม็นแล้วครับ
เออ
มันจะเหม็นวันแรกเมื่อเราทำการ
มัน
คลุกเคล้าเข้ากัน
นะกินบูดยังอยู่
ยังอยู่นิดหน่อยถ้าวันที่สองที่สามนี่บะหมี่แล้วครับ
ข้าวบูดแกงบูดเป็นปุ๋ยได้เนาะ
ฮะตัวเนี้ยต่อไปถ้าทุกครัวเรือนทำได้นะครับจะลดปริมาณขยะในเรื่องเศษอาหารนะครับ
ครับ
บ่ต้องไป
อ๋อ
เอาไปทิ้งไปขว้างอันนี้มันจะใช้ได้แล้วครับ
อันนี้เริ่มใช้ได้ละ
ผมก็เลยเอาเปลือกไข่มาผสม
อ๋อเพื่อ
เพื่อว่าจะให้เพิ่มแคลเซียม
อ๋อเพื่อใครนี่ต่ำกว่า
ผมก็เอามาทุบครับ
ทุบหน่อยที่ถ้าแปลงมาทั้งหมดอ่ะหันใช้ประโยชน์ในบ้าน
ส่วนมากเขาจะใช้ประโยชน์ในบ้าน
มีผักมีไม้หลายอย่างเดี๋ยวปลาไปผมไปพอครับ
ครับ ครับ
ต่ำกำลังละ
คือเขา ปลูกเขากินได้ว่าเขาสบายใจครับ มันมียาฆ่าแมลงนะครับเนาะ
เพราะฉะนั้นคนที่บ่มีสวน
ก็ต้องใช้วิธีนะครับ
คนบ่มีสวนนะครับมีที่ว่างสักน้อยปลูกผักปลูกไม้กินในบ้านได้นะครับจะไปอายไผ่นะครับแล้วเขากินแล้วมันปลอดภัยเนาะ
ได้ครับ ปลอดภัยคุณเพื่อคุณภาพชีวิตของเราเนาะ
เนี่ยเอง เนี่ยเองนะเขาถึงจูต่อเก่าเนาะ
ปัจจุบันเก่าครับ
แต่เขาไปซื้อเปิ้ลนี่เปิ้ลอาจจะจูเขาได้เนาะ
ครับนี่ ปลูกที่บ้านสวนครับ
กล้วยในสวนนะครับ
บ้านสวนที่นี่มันพื้นที่แคบเนาะ
ครับ
ผมมีแปลงพืชสาธิตอยู่ในห้านแบบปลูกพื้นดินครับ พืชผักสวนครัวรูปแบบเดียวกัน